เฮ้ย
แล้วก็จะบอกอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เตรียมตัวหัวร้อน
ทำไมวะ
<laughs> เพราะมึงก็จะแบบยิงจากไหนวะไอ้สัส
ไอ้ขี้เหรอถ้าเรื่องซ่อนตัวไว้ใจกูเพราะกูยานพิฆาตกูต้องซ่อนตัวอยู่
แต่แม่งมันก็จะมีแบบว่าดับเครื่องยนต์ด้วยแต่กูไม่รู้กูไม่ได้ตั้งปุ่ม
อ้าวเหี้ยเอ้ยแล้วทำไมไม่บอก
ไม่รู้ขี้เกียจหา มันจะมี YouTube ช่องหนึ่งกูดูบ่อยๆมันเล่นแบบ เล่นเพลินดี มันก็จะเล่นโหมดนี้แหละโหมดแบบ
พี่เค
ว่า
คำว่าเครื่องยนต์มันภาษาอังกฤษมันว่าไงนะ
Engine Engine
Engine เออเดี๋ยวหา กูพออ่านได้แต่กูไม่รู้ว่ามันเรียกเหี้ยอะไร อืม
ว่าแต่เพื่อนมึงอายุเท่ามึงเหรอ
คนไหน
ก็ที่มึงบอกจะแนะนำไง
อ๋อ ไม่เท่ากูหรอก
เป็นรุ่นน้องหรือรุ่นพี่กูจ๋า
น่าจะรุ่นพี่
อุ้ย แล้วก็อะไรวะ แล้วก็ เขาทำงานอยู่ใช่ไหม
ทำเลย
บอกไปไม่ต้องทำงานหรอกเดี๋ยวกูเลี้ยงเองนี่
อืม มันลงมาหรือยังเอเว โอ้มันมี setting แบบละเอียดมากเลยนี่หว่าโอเค
ใช่มันละเอียดมาก <laughs> คือก็คือมึงต้องไปจำอะ
อืม ระบบนี่ก็เยอะ เออ ตายหาพอดีเลย
นี่ ของผมเอาแค่ซูมก็พอละ ซูมกล้องก็พอละ
มันน่าจะอยู่หมวดควบคุมเนี่ย แต่ไม่รู้อันไหน เออรู้แล้วพี่เกปิดเปิดเครื่องตัวไหน
ตัวไหน
เนี่ยมันเขียนว่า on off engine อะกดตัว
อืม
I
ตัว I เหรอ อันนี้ก็คือคุณวีไม่ต้องเซตใช่ไหมมันมีตัว
I
I ให้อยู่แล้ว
ใช่
โอเคตัว
ใช่มีตัว
I เดี๋ยวลองดู
เขียนอะไร true on off engine
เจอห้องแล้
อ่า
ว
แล้ว
ขอให้เราเป็น top tier
หรือเปล่า
ด่านแบบนี้เราน่าจะ top tier อยู่
เราอยู่ฝั่งบนสุดเหรอ
ใช่ ด่านแบบนี้เราน่าจะ top tier
วิญญาณพิฆาตทุกคนจะไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เรา tier กลางๆเว้ย
ไม่เป็นไร
เอาคันนี้ไปละกัน กระสุนนี้ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วไม่เอา
ตายได้ไงนะ กูอืดแล้วนะมึงยังจะแรงพอที่จะเข้า
คุณมีสหรัฐใช่ไหม
ใช่แล้ว
M10 M10 นี่ 3.7 ป่ะ
อืม 3.7ใช่
อุ้ย
โดนแล้วเหรอ
เพื่อนแตก กูไม่ไปแล้ว
ไอ้สัส
เดี๋ยวแตกตามเพื่อน
ต้องตั้งอย่างไรแล้ว
ไปทางอื่นแล้ว ออก เพื่อนแตกต่อหน้าเลย ผมนี่เบรกเลยครับ
รถกูช้ามากนึกว่าเต่าคลาน โอเคลองใจดูอย่างจะตอบเป็นจริง
เออ ต้องรอตอนนี้ใช่ไหม กูขอเข้าไปประจำตำแหน่งก่อนแล้วกัน
<laughs>
โอ้ย ช้าจังเลย T34
ยิงไม่เข้า
กด พอเล่นโหมดนี้ตาต้องดีนะเว้ย บอกเลย ตาดีได้ ตาร้ายเสีย
กูเห็นว่าเราพีเค
ยิง
เรายังไม่ได้ รถถังกูมันหันหัวช้ามาก
เออใช่เข้าใจอยู่
เพื่อนกำลังโดนยิงแต่มันยิงไม่โดนเพื่อนเลย
โอ้ได้หนึ่งตัว
410เจอแล้ว ระยะเท่าไหร่วะเนี่ย แล้วแม่งเส้นแต่ละเส้นรับระยะให้ ระยะ400หน้ามึงตัวหนึ่งนะพีเคระวัง พีเคตรงนั้นมันยิงมึงได้ถอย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 
อุ้ย KV2
ถอยพีเคมันอยู่ในสมอง
อยู่ไหน
ตรงมันยิงมึงได้ตรงนั้นอ่ะมันอยู่หน้ามึงเลย หลบชิดกำแพงเลย
ถ้าว่าอยู่หน้ากูมึงปิงได้ไหมอ่ะตรงกด M แล้วคลิกปิง
มัน ประมาณตรงเนี้ย ใช่ละมันยิง
โอเค ข้างหน้ากูเลยเหรอ
ใช่
อยู่หลังรถไฟเหรอ
หน้ามึงเลย ใช่หลังรถไฟมันจะมีบ้านอยู่อะ สร้างหลักพังๆอะมันอยู่ระหว่างสร้าง
โอเคเก็ตละ แต่ผมยิง KV2 ได้นะ รถสำคัญ เดี๋ยวนะยิงไม่เข้า
มันน่าจะ mark ใน map ป่ะ อ่า อยู่ตรงเนี้ย ที่หนึ่งพีเคเห็น กูยิงไม่ได้มันหลบอยู่
แต่เพื่อนดันขนาดนั้น
450 เมตร ระยะวังผลไกลมากแล้วแต่กูยิงไม่ได้แม่งหลบเข้า
มึงโอ้มึงก็อยู่ไกลเกิน
ซอก
<laughs> อยู่ไกลขนาดนั้นกระสุนเจาะไม่เข้านะเว้ย
ก็กูเป็นยานพิฆาต
เฮ้ยโอ้โหเพื่อนแม่งไปยึด C B ยังไม่ได้เลยเอา C แล้ว
ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้ามันฉลาดมันอ้อมก็หลังอะดีเลย
ผมได้ KV2 ผมก็ดีใจละ กูได้ KV2 คันที่สอง
สวยจัด เคโคตรโหด
T34 เป็นรถถังโฟมอยู่ KV2 คันที่สอง อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยพีเค มันยิงงัวมันจะยิงกู
ยิงไม่โดนยิงไม่โดนใช่ไหม
เรียบร้อย กูยิงโดนมัน
ได้ไหม
ไม่ได้ เย้ยมุมมันยิงโคตรยากเลย
อุ้ยเจาะไม่เข้าอ่ะ
มันก็จ่อผมไม่เข้าเหมือนกัน
อุ้ย โอ้ ไอ้เหี้ย ซ่อมเลยกู
โอ้โห เรียบร้อยดี34มันยิงผมเข้าแล้วพีเค
ผมยิงมันไม่เข้า ไม่เป็นไรผมแอบเดี๋ยวผมซ่อม
แอบไว้
ต้องย้ายมุมแล้ว
ผมไปช่วย
เป็นไงตื่นเต้นดีปะแบบมองไม่เห็นอะไรอ่ะ
เออโคตรตื่นเต้น
แบบต้องเล็งแบบโคตรไกล
ไกลมาก ยิงโดนมันนะ แต่มันไม่ตาย
อุ้ยมีคนวิ่งเข้าวงมีคนวิ่งเข้าวง โอ้โดน KV1S ยิงว่ะ หลบไม่ทัน
เรายังตามห่างมัน ไอสัตว์ได้ไปตายทีมันเพิ่งบินควนขึ้นแล้ว ป้อมกูหันช้าเฉย เรียบร้อย เครื่องบินแตก เอ้าไปจะขับต่อได้ ยังไม่แตกหว่าเหี้ย แค่เจ็บหนัก
เอามันให้ได้ดิเครื่องบินอ่ะ
เรียบร้อยแตก
เออ
โดนปืนใหญ่ไฟขึ้นแล้วนะแตกไหม ยังบินได้อีก
กำลังลงแล้ว
น่าจะบินไป บินไม่ขึ้นหรอกไฟลุกกันนะ
มันขึ้นว่า aircraft destroy ยัง
ขึ้นละเพิ่งขึ้นเมื่อกี้ ตอนนี้เราเสียเปรียบโอเค
ได้กำลังเสียเปรียบรถผมก็วิ่งช้าช้า
ผมไม่ slow motion เลย
เราต้องไปยึดให้ได้อะ
ผม airstrike ลงหัว
ถ้าเรายึดบีได้อะไรอะไรมันจะง่ายเว้ย
โอ้ยิงไม่เข้าเฮีย จังวะ โอ้ KV1 อ้าวมันก็ตายเหมือนกัน
โอ้โหยิงไม่เข้า
KV เอา airstrike ลูบหัวมัน
เออเพื่อนเราไปยึดบีแล้วเราน่าจะได้เปรียบกลับมาได้เปรียบแล้ว
โอเค
อ้าวคุณวีตายเหรอทำไมกลับไปอยู่ตรงนั้น
ใช่ตายเมื่อกี้แลกกันกับเควี
อ๋อนั่นเพื่อน
อุ้ย เฮ้ยโดนจากไหนวะ ฝ่ายแล้วสโมกช่วยพี่ด้วย โอ้โหตรงนู้น
ตรงไหนปิงได้ปะในแมปอะ
ผมสโมกแล้ว อืม ประมาณตรงเนี้ยพี่เก
โอเค
ดับไฟอยู่
เออเจอพลังของ KV2 เข้าไป
เฮ้ย
150มิลลิเมตรใครโดนยัดหัวก็ต้องจบ
มันยิงผมใจแล้ว
โอเคผมกำลัง
โอ้ยพี่เคช่วยผมด้วย
เข้าไป ผมกำลังเข้าไปหาผมเห็นมันยิงปืนกลอยู่
พี่เค พี่เค ช่วยผมด้วย
ผมเห็นมันยิงปืนกลใส่คุณพี่อยู่
เออเออผมแตกแล้ว
เดี๋ยวผมดักผมรอแก้แค้น
มันคือ MK8 พี่เค ว้าวเค ตายยัง
ยัง
ยังอีกเหรอ
ผมกำลังเข้าไป ไอ้เหี้ยพอกราฟิกสวยเกินก็ดูยากชิบหายเลย โอ้ยผมอยู่ในแดนของศัตรูมันเห็นผม
เราเห็นไหมเห็นไหมเห็นในแมปไหมพี่เค
เห็นแล้ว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 โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวผมอ้อมไป
ช่วย support
อ้าวมันแตกแล้วว่า โอ้โห อดยิงเลย โอ้มองไม่เห็นเฮียอะไรเลย แล้วอะไรคุณบี เราชนะเราเล่นด้วยกันตาแรกเราก็ชนะแล้ว
ดีสวย
เย้
เย้
แล้วก็เล่นโหมดนี้ EXP ได้โคตรเยอะเลยนะ
เออเยอะจริง ได้อย่างเยอะ อืมควรจะอัพอะไรสำคัญ